เออ เดี๋ยวบ่าวเพชรกันซีรีส์คือกันจักหน่อยก่อน <laughs> แต่ว่าถ่ายกล้องให้น้องม่วนก่อนพี่น้อง เออ แม่หลาน้อยขึ้นเบิ่งเป็นวินๆแล้วเนาะบัดนี้
เพิ่นแต่เราบ่มักเสียงดัง
เออ
มาแล้วก็มีแต่ข้าว
เออ เอา พาพี่น้องกินเด้อ
บ่ก็กินอยู่เฮือนเขาก็หมดเครื่องแก๊สเลย
เออ ม่วนคักเนาะ ม่วนคักเนาะ สุกแล้วติล่ะ อบผู้เจ้าน่ะ
สุกแล้วค่ะ
สีสันงามเนาะ
กินกับตัก
เออ
นี่นั่งอยู่สองถ้วยก็ได้หมด
เออ ไอ้ยาที่มาตากินดอก
อันนี้ก้อย
อันนี้สิเฮ็ดก้อยเนาะล่ะเนาะ เออ <laughs> ก้อยพี่น้อง อันนี้ก้อย
ลาบ ลาบ
เออ ก้อยลาบ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งชัดๆ อันนี้ก่อน เออ เฮ็ดแบบคนซื้อเขาเลยเนาะ อ่อนๆเนาะ
ถ่ายไปทางโต๊ะเด้อแขก
ครับ ครับ ครับ
แขกผู้มีเกิด
เออ แขกเริ่มหลายแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ตาบ่าวเพชรกับบ่จักคนหน่อยอย่าอาย เอา เต็มที่
หนาวไหน
เออ หนาว อ้ายเพิ่นมาเล่นนำ เพิ่นมากินนำพี่น้อง เอาแล้วแม่หมอนเฮาเข้าห้องแล้วบ่ <laughs> โอเค เออ เดี๋ยวบ่าวเพชรกันซีรีส์คือกันจักหน่อยก่อน <laughs> แต่ว่าถ่ายกล้องให้น้องม่วนก่อนพี่น้อง เออ แม่หลาน้อยขึ้นเบิ่งเป็นวินๆแล้วเนาะบัดนี้
เพิ่นแต่เราบ่มักเสียงดัง
เออ
มาแล้วก็มีแต่ข้าว
เออ เอา พาพี่น้องกินเด้อ
บ่ก็กินอยู่เฮือนเขาก็หมดเครื่องแก๊สเลย
ไว้ปรุงเลยติล่ะ เอาฝีมือน้องอ้นน้อยพี่น้อง เอาบ่าวเต้ไปใส่นั่นล่ะ เออ เบิ่งลูกแล้วพี่น้อง โอ้ เพิ่นเฮ็ดคักกันเลยเนาะ ตั้งแต่เตรียมขาพี่น้องเอ้ย แต่ละมุมเด้อพี่น้อง <laughs> แต่ละมุม
เจ้ามื้อนี้จะซื้อให้ข้อยกิน
บ่ได้ยาก อยู่ได้แหละ เออ กินแม่ อยู่บ่แล อยู่บ่
โอ้ เขาอยู่สอดแจ้ง
เออ สอดแจ้งเข้ามา หมด หมดเด้เนาะ มื้ออื่นเลยสิเลี้ยงห้าลังอะไรแม่
คนเด็กน้อยพี่น้อง
แม่ห้าลังแม่ เออ อยู่ไหวบ่ ไหว เอาคนละสองลังครึ่งเนาะ เอาแม่เลี้ยงโลด บ่ได้ย่าน
เออ ย่านนะ คนหากับได้คน
ตาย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 
ตายตาย ห้าลังดูว่ามื้ออื่น
ให้มันอันย่างกีฬาให้มันได้ทุนนะเด้อ
หาหมู่หาคู่มากินเลย
เออ
คนละห้าลังเนาะ ใจบ่ได้กินเบิด
ใจบ่ ใจ เออ ได้นะ บ่ได้ยาก
ใจ
ใจ คนละห้าลัง
เออ
ได้ ได้
มาพี่น้องเบิ่งน้องอ้นนำ ทางพุ่นเพิ่นเมาเพิ่นแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย แต่ละคนก็เว้าไปคนละทิศละทาง ใส่หมดพี่น้อง แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย โอ้ มันตากันผัวมันถ้วยหนึ่งพี่น้อง พอเบ็ดบ่ได้กินเบียร์กินเหล้า เพิ่นก็จะไปกินในเฮือนดอกพี่น้อง พอละ
เจ้าเต็มที่แล้วนะ เห็นเจ้าไปซื้อเขากินคือจังว่า
เออ คืออยากหลายเนาะ
นี่มีแต่เนื้อ มีแต่ซี้น
เออ
มันมีกระดูกคือเขาได้
มันก็กะย่านอยากให้ขากับแกล้มผู้เจ้านี่แหละ
ผักก็เลยแดกเนาะ
แซ่บ มันแบ้น้อย มันบ่แม่น
มันย่างอีกอยู่เพียบ ยังไม่เบิดปุ่น
เออย่างกินน่ะ กับแกล้ม
ไปแล้วก็เจ้าหาเป็ดมันเด้อ อาจารย์ให้แล้วนะ ลาบนั่น
โอ้ย น้องๆ เขาจะ
เออ เขาก็บ่เข้าใจเนาะ
พี่น้อง วันนี้น้องก็สิคนมาเด้อบัดนี้
ใส่ข้าวคั่วเป็ดเลย
หอมมาก ใส่ข้าวคั่วเป็ดแล้วถ้าแป้งนัวคันได้ใส่ดีล่ะ
ใส่แล้ว
โอ้ ปลาแดกก็ใส่แล้ว โอ้ ปรุงเรียบร้อยมาแล้ว
แม่น เขาใส่ต้นถั่วเลยอ้าย
ยังแต่คนซื่อ
แต่คน ใส่บักนาวมันเขาเฮ็ดก้อยเอาเด้อ
เออ
เพราะว่าเพียมัน
แต่แซ่บบ่พี่น้อง มันน่ะ
มาสักสองสาม
โอ้ย เอา อายรวด ธรรมชาติ เดี๋ยวถ่ายพี่น้องเบิ่งก่อน บรรยากาศก่อน พ่อเราเพิ่นสิเมาแล้วพี่น้อง แต่ละคนก็เว้าไปคนละทิศละทางแล้วล่ะ
นั่นแหละ
ควรน่ะ เออ
แล้วอันเนี้ยอ้นก็สิเอามะนาวมาบีบใส่
เออ เอานั่น สวัสดีครับพี่น้องนะ ทางนอกเพิ่นคอเหล้าพี่น้อง <coughs> เหล้ามาบ่าวเพชรก็เลยเข้ามากินในพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นญาติพี่น้อง บ่าวเพชรเขาบ่ได้ลึงเพิ่นนะ เขาเลยบ่ได้ถ่ายเพิ่น ถ่ายเพิ่นส่ำนั้นล่ะ มาที่นี่เฮา ตอนนี้ลาบฝีมืออ้นน้อย โอ้ สุดยอดเลย เนี่ยกินบ่ นั่งลงลูก นั่งลงมา หลานข่อยเขาบ่กินน้ำพี่น้อง โอ้ แบ้เลยนะ กินบ่ นั่งลง ลุงเอาให้ จับมันเอา บ่กินเดี๋ยวมันกินได้ตำบักหุ่ง เบื่อกินย่านเจ็บท้องตำบักหุ่งนะ เอา เอาไป เอา เฮาเฮ็ดกินเอง เนื้อมันเลยเน้นๆ เลยพี่น้อง เนื้อเน้นๆ กินบ่ลงกี่ก้อนนะวะ มันเขาในดอกนี่นะ เอาได้พี่น้อง น้องมนต์แล้วก็ต้อนรับแขก แล้วก็ <laughs> กินข้าววะลูก บอล กินของลูกมา กินวะ น้องออโต้พี่น้อง กินข้าว ใหญ่ขึ้นมามันคือแม่เลย เจ้ากินอะไรกินข้าว นี่บ่กินอันนี้ สาวอุ่นเห็ดหอมขนาดเลย เนื้อเน้นๆ เฮาเฮ็ดเองเลยเนื้อหลาย อันที่เขาเจ้าก็มาที่กระดูก บ่คาวเลย อันลูกละ น้องเล่นกล้อง กินบ่ลุงสิป้อนให้ว่า น้องออกต่อ มันหยัง เออ
ออกมาต่อ
เอาตัวแรงเขาในเหรอ มันอยากเล่นนำมานะ อร่อย กินเบิ่ง เสียลุง เว้ย เอาพี่น้อง สิได้ลาไปเด้อบัดนี้เด้อ เอาเจ้าสิได้ฟังเพลง ม่อน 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 เปิดรถ เปิดรถ ให้กินนำลุงมาแซ่บๆ สุดยอดเลย ลาบเนี่ยจะได้กินทั้งลาบ นี่เขาสิฟังเพลงเด้อพี่น้องมาเนี่ย มันขาย มันจะชิม เดี๋ยวมาเหมือน เอาจะบอกขอโทษด้วยพี่น้อง